จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองหนุ่มนักกีฬาสุดหล่อประจำโรงเรียนที่ไล่กินตับสาวๆมาแล้วแทบจะหมดทุกคนสองหนุ่มจึงตัดสินใจหาเป้าหมายใหม่นั่นก็คือการไปเข้าค่ายเชียร์ลีดเดอร์สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Fire แผนแอมแคมป์เชียร์สบึมแล้วสองหนุ่มของเราจะแอมสาวได้มากแค่ไหนถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับสองหนุ่มจอมเจ้าชู้นิกและชอนวันนี้พวกเขาก็แอบมาหาสาวๆที่บ้านของเธอแล้วก็ใช้ฝีไม้ลายปากจอมเจ้าชู้ที่ฝึกมานานหว่านเสน่ห์จนสาวๆนั้นเคลิบเคลิ้มพร้อมจะพีกายแต่ชิบหายอยู่ดีๆพ่อเธอก็กลับมาพ่อมาเล่นกล้ามซะด้วยงานนี้ก็โกยสิครับญาติโยมสองหนุ่มขับรถและวิ่งหนีมาได้อย่างหวุดหวิดหลงมาอยู่ในปาร์ตี้สระว่ายน้ำของสาวๆหนังตัดมาอีกทีเรามาอยู่กันที่สนามกีฬานิกและชอนนั้นเป็นนักกีฬาฝีมือฉกาจถึงแม้ว่ามันจะหน้าหม้อหูดำไม่ค่อยฟังคำสั่งโค้ชแต่พอถึงเวลาเอาจริงมันก็พร้อมที่จะขิงทีมอื่นด้วยความฮอตของสองหนุ่มก็ทำให้มันได้สาวๆมาแล้วเกือบทั้งโรงเรียนแต่แล้ววันนั้นโค้ชทีมของเขาก็เรียกมาพบแล้วบอกไอ้สองหนุ่มว่าพวกแกอย่าเหลิงให้มันมากตอนซ้อมก็ไม่ตั้งใจเอาแต่เหล่สาวเดี๋ยววันจันทร์หน้าทีมเราจะไปเข้าแคมป์ฝึกกันกูจะจัดให้มึงเข้มๆเลยอีเด็กเวรคืนนั้นสองหนุ่มก็มาที่งานปาร์ตี้แล้วก็คุยกันว่าไปฝึกแค่2 อาทิตย์เองไม่เป็นอะไรหรอกมั้งไม่มีสาวๆกูจะอยู่ได้ไหมเนี่ยแต่แล้วตอนนั้นเองสองหนุ่มก็ได้ยินสาวๆเชียร์ลีดเดอร์ที่นั่งอยู่ไกลๆคุยกันว่าพวกเธอก็ตื่นเต้นที่จะได้ไปเข้าแคมป์เชียร์ลีดเดอร์ที่เต็มไปด้วยสาวๆเชียร์ลีดเดอร์มากกว่า300 คนไอ้สองหนุ่มหูดำได้ยินแล้วก็หูผึ่งอยากจะเลิกเล่นบอลไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์ซะเหลือเกินตอนนั้นมันก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปหาคาลี่กัปตันทีมเชียร์ลีดเดอร์ประจำโรงเรียนซึ่งดูเหมือนเธอก็จะรู้สันดานของไอ้สองคนนี้เป็นอย่างดีมันก็ถามว่าแคมป์เชียร์ลีดเดอร์ผู้ชายไปได้หรือเปล่าเธอก็บอกว่าแน่นอนทีมที่ดีนั้นต้องมีทั้งหญิงและชายไอ้นิกก็เลยถามชอว่าเอาไงล่ะมึงไปไหมชอก็บอกว่าจะไปได้ยังไงเราสองคนไม่ใช่เชียร์ลีดเดอร์นิกบอกไม่เห็นจะยากเลยก็ตีลังกาเต้นด็อกแดกชอก็ถามแล้วมึงไม่อยากเล่นฟุตบอลแล้วเหรอนิกบอกก็ที่กูเล่นฟุตบอลก็กูอยากจะแอมสาวอย่าบอกนะมึงเล่นเพื่อสุขภาพสองหนุ่มก็เลยตัดสินใจที่จะหาทางไปแคมป์เชียร์ลีดเดอร์วันต่อมาสองหนุ่มจึงมาหาน้องป๊อปปี้ซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของไอ้ชอนั่นเองเธอเป็นเด็กหัวหมอฉลาดเกินวัยอีกทั้งก็ยังเป็นสมาชิกของทีมเชียร์อีกด้วยเธอรู้ทันไอ้สองหนุ่มบอกมึงล่อหญิงหมดทั้งโรงเรียนแล้วล่ะสิก็เลยอยากจะไปหาสาวสดใหม่ที่แคมป์เชียร์ลีดเดอร์ถ้าอยากให้ฉันช่วยเลยก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนพี่ต้องยกห้องนอนของพี่ให้ฉันก็เป็นอันตกลงสาวป๊อปปี้ก็ได้มาวางแผนให้พวกหนุ่มๆเธอแกล้งทำเป็นของเล่นไปติดอยู่บนต้นไม้แล้วก็ให้สองหนุ่มใช้ท่าเชียร์ลีดเดอร์โยนตัวเธอขึ้นไปหยิบมาต่อหน้าต่อตาของสาวๆทีมเชียร์สาวๆพวกนั้นเห็นก็หลงกลจนอยากจะให้สองหนุ่มนี้เข้ามาอยู่ในทีมเชียร์สามสาวก็เลยไปขอความเห็นจากคาลี่เธอที่รู้สันดานไอ้สองหนุ่มก็ไม่เห็นด้วยแต่พอไปถามอาจารย์ที่คุมทีมเธอกลับเห็นดีเห็นงามและอยากให้สองหนุ่มเข้ามาอุดจุดบอดของทีมเชียร์ถึงแม้คาลี่จะไม่เห็นด้วยเธอก็ต้องยอมแพ้ต่อเสียงข้างมากไอ้สองหนุ่มรีบไปโกหกโค้ชว่าพ่อมันป่วยไปเข้าค่ายซ้อมไม่ได้และแล้วพอถึงเวลามันก็ขึ้นรถไปกับทีมเชียร์มุ่งตรงสู่ค่ายฝึกของสาวๆเชียร์ลีดเดอร์นั่งรถกันอยู่นานในที่สุดพวกเขาก็มาถึง นิกและชอมาเห็นก็ถึงกับอ้าปากค้างนึกว่าหลงมาอยู่ในสวรรค์ป่าหิมพานต์เต็มไปด้วยนางฟ้านางสวรรค์มองทางซ้ายก็ขาวมองทางขวาก็อึมเก็บอารมณ์อยากสะบึมไว้ไม่ไหวแล้วนอกจากสาวๆชีลีดเดอร์วัยกระตอกก็ยังมีครูฝึกสาวสุดสวยอย่างดีออร่าที่ถูกตาต้องใจไอ้หนุ่มนิกไปเต็มๆชอบเล่นรุ่นใหญ่ก็ไม่บอกแต่ดูเหมือนเธอจะไม่หลงเสน่ห์มันง่ายๆและแล้วตอนนั้นเราก็จะได้เจอกับทีมเชียร์ลีดเดอร์แชมป์เก่าซึ่งมีชื่อว่าทีมแพนเตอร์ระเบียบเป๊ะหลังตึงเดินกันอย่างกับหุ่นยนต์นำโดยหัวหน้าทีมสาวที่มีชื่อว่าเกวนเนตซึ่งเป็นคู่กัดกับแม่สาวคารีทีมแพนเตอร์นั้นชอบดูถูกทีมอื่นว่าเป็นทีมกระจอกก็เลยทำให้ทีมของนางเอกเราเหม็นขี้หน้ามันอยู่ไม่น้อยจากนั้นสองหนุ่มก็ไปหอพักของพวกผู้ชายผู้ชายคนอื่นๆไม่เป็นเกย์ก็เป็นพวกแปลกๆและแล้วก็มาถึงพิธีปฐมนิเทศเราก็จะได้เจอกับโค้ชคิดผู้ดูแลค่ายฝึกสาวๆชีลีดเดอร์ในครั้งนี้และก็จะได้พบกับครูสาวเดียวล่าอีกครั้งซึ่งเป็นทั้งผู้ช่วยฝึกและเมียของโค้ชคิดทำให้ไอ้นิกนั้นแอบเสียใจอยู่ไม่น้อยตอนนั้นก็มีสาวหมวยคนหนึ่งยกมือขึ้นถามว่าปีนี้พวกเธอจะได้ฝึกท่าน้ำพุเมืองทอยหรือเปล่าไอ้โค้ชคิดได้ยินก็โมโหและสั่งห้ามไม่ให้ฝึกท่านี้เพราะว่ามันเป็นท่าที่อันตรายหลังจากจบการปฐมนิเทศคืนนั้นไอ้สองหนุ่มก็มานั่งเหล่สาวอยู่ที่หน้าบ้านตอนนั้นสาวคารี่ก็เดินมากำลังจะไปอาบน้ำไอ้หนุ่มชอก็เดินเข้าไปทักแถมมันยังให้เธอยืมรองเท้าแตะเพราะว่าเธอลืมเอามาไอ้นิกเห็นก็รีบมาตบกระบาลเพื่อนแล้วก็บอกว่ากูบอกมึงว่ายังไงสมภารห้ามกินไก่วัดพวกเราจะไม่กินเด็กโรงเรียนเดียวกันเองไอ้ชอก็บอกอะไรวะกูแค่แสดงน้ำใจน้ำใจก็ไม่ได้ไอ้เบื้อกวันต่อมาการฝึกซ้อมก็เริ่มต้นขึ้นสองหนุ่มหูดำก็เดินหน้าขายขนมจีบให้สาวๆไม่เลือกหน้าเรียกได้ว่าจัดกันแบบ all you can eat มีแรงเท่าไหร่ก็ใส่กันไม่ยั้งจีบกันทั่วค่ายนอกจากเป้าหมายหลักนั้นก็คือการแอมสาวๆแล้วไอ้สองหนุ่มก็ยังทำหน้าที่ของพวกมันในทีมเชียร์ได้เป็นอย่างดีจนศักยภาพในทีมไทเกอร์ปีนี้นั้นพัฒนาไปอย่างเห็นได้ชัดคืนนั้นสองหนุ่มออกมาเดินเล่นไอ้นิกก็พบเป้าหมายนั่นก็คือครูสาวเดียวล่ามันก็รีบวิ่งเข้าไปหลีเธอแต่เธอก็บอกกูแก่กว่ามึง16 ปีไปจีบคนอื่นเถอะไอ้น้องทางด้านพนุ่มชอตอนนั้นแม่สาวคารี่ก็มาหาและดูเหมือนเธอก็จะเริ่มยอมรับไอ้สองหนุ่มนี่แล้วเธอบอกว่าตั้งแต่เธอสองคนเข้ามาทีมของเราก็ดีขึ้นจริงๆชอที่กำลังส่งสายตาหวานซึ้งให้คารี่อยู่นั้นอยู่ดีๆตอนนั้นศัตรูทางหัวใจก็ปรากฏตัวมันคือแฟนหนุ่มของคารี่ที่มีชื่อว่าไอลิกเป็นหนุ่มนักศึกษาแพทย์จอมอวดรวยอวดฉลาดเรียกได้ว่าพูดจาหน้าเอาตีนลูบหน้าจะมัดหลังจากนั้นพ่อหนุ่มชอของเราก็มีอาการเหม่อลอยไอ้นิกเห็นก็ถามว่ามึงใจลอยไปไหนวะเพื่อนชอก็บอกว่าทำไมคารี่ถึงยอมคบแฟนห่วยแตกแบบนั้นไอ้นิกก็เลยรู้ว่าไอ้ชอมันแอบชอบเธอชอบอกทำยังไงได้ก็คนมันชอบไปแล้วนิกก็เลยหาอะไรคลายเครียดให้เพื่อนซะหน่อยนิกเลยเดินเข้าไปถามสาวๆชีลีดเดอร์แก๊งหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าว่าอยากได้เคล็ดลับการซ้อมของพวกเราไหมจ๊ะพวกเราจะไปฝึกโยนตัวกันในน้ำมันจะมีแรงต้านและทำให้แขนของเราแข็งแรงสาวๆก็บอกน่าสนใจไหนลองไปดูซิทั้งหมดก็เลยพากันมาแก้ผ้าเล่นน้ำในลำธารสร้างความหรรษาให้กับสองหนุ่มเป็นอย่างมากแต่ปรากฏว่าตอนนั้นตัวแรคคูนก็มาคาบชุดของสองหนุ่มไปพอขึ้นมาจากน้ำก็เลยไม่มีอะไรใส่กลับหอ ระหว่างทางวิ่งกลับมาก็เจอกับโค้ชคิดเข้าพอดีเขาก็เลยถามว่าพวกเอ็งสองคนทำอะไรกันวะไอ้สองหนุ่มก็แก้ตัวบอกพวกผมกำลังซ้อมเชียร์แก้ผ้าแบบนี้ละดีเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติวันต่อมาระหว่างที่ทุกทีมกำลังซ้อมกันอยู่นั้นก็ได้มีทีมหนึ่งแอบซ้อมท่าน้ำพุเมืองทอยซึ่งก็พลาดตกลงมาหน้ากระแทกพื้นโค้ชคิดก็บอกฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำท่านี้ตกดึกคืนนั้นก็มีการฉายหนังกลางแปลงระหว่างนั้นเองสองหนุ่มก็ปวดฉี่อยากจะยิงกระต่ายแต่ตอนนั้นเขาก็ได้พบกับเอริกแฟนหนุ่มของคารี่ที่มาพร้อมกับเพื่อนๆตัวแสบของมันเอริกก็ได้พูดโม้กับเพื่อนของมันทำให้สองหนุ่มรู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นคนเลวหลอกคบกับคารี่เพื่อให้พ่อแม่ของมันไว้ใจแล้วก็ซื้อรถ BM ให้มันพอหนุ่มชอได้ยินดังนั้นก็เป็นเดือดเป็นร้อนบอกไอ้นิกว่าฉันจะไปบอกคารี่ไอ้นิกก็พยายามห้ามบอกอย่าไปบอกนะเดี๋ยวมึงเป็นหมาแต่มันก็ไม่เชื่อรีบวิ่งไปหาเธอแต่ก่อนที่หนุ่มชอจะได้บอกความจริงออกไปนั้นไอริกก็โผล่มาขัดจังหวะมันซะก่อนวันต่อมาระหว่างซ้อมปรากฏว่าน้ำในกระติกนั้นหมดครูสาวเดียวล่าก็ถามว่าใครจะอาสาไปเติมน้ำหัวหน้าทีมอย่างคารี่ก็รีบยกมือไอ้หนุ่มชอเห็นดังนั้นก็รีบยกมือไปกับเธอระหว่างไปเติมน้ำทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันและดูเหมือนจะเริ่มชอบกันมากขึ้นแต่แล้ววันรุ่งขึ้นไอ้นิกก็มาบอกกับชอว่าหมดเวลาสนุกแล้วเพื่อนเราตกลงกันไว้ว่าจะอยู่ที่นี่แค่2 อาทิตย์จากนั้นเราก็จะชิ่งแถมฉันยังซื้อตั๋วรถบัสไว้แล้วด้วยแต่ชอก็บอกกับนิกตรงๆว่าเขาอยากอยู่ต่อเพราะว่าเขาอยากใช้เวลากับคารี่ตอนแรกไอ้นิกมันก็เหมือนจะไม่ยอมแต่สุดท้ายมันก็ใจอ่อนยอมอยู่ต่อเป็นเพื่อนจากนั้นเราก็จะเห็นว่าไอริกแฟนหนุ่มของคารี่ได้มาถามบิลสเตอร์ roommate ของทั้งสองคนว่านายรู้ไหมว่าไอ้นิกกับไอชอมันนอนที่ห้องไหนเกน้อยหลงกลก็เลยพาไอริกไปที่ห้องนั้นซึ่งเป็นระหว่างที่หนุ่มนิกกับชอนั้นกำลังซ้อมอยู่ตอนนั้นสาวๆในทีมเชียร์ก็เริ่มเสียกำลังใจเพราะว่าท่าที่ซ้อมมานั้นมันยังทำไม่ได้พวกเธอก็เริ่มดูถูกตัวเองบอกว่าพวกเธอนั้นไม่เก่งเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับทีมแพนเตอร์ชอได้ยินดังนั้นก็พูดปลุกใจสาวๆบอกว่าที่พวกเราไม่มีนั้นก็คือความมั่นใจถ้าพวกเธอมั่นใจในตัวเองอะไรก็เป็นไปได้สาวๆได้ยินดังนั้นก็เกิดฮึดสู้และสามารถฝึกซ้อมท่าโชว์ของพวกเธอได้สำเร็จแต่ในระหว่างที่ทีมกำลังแสดงความดีใจกันอยู่นั้นไอริกกับเพื่อนของมันก็เดินมาเปิดเผยความจริงมันไปค้นเจอตั๋วรถทัวร์ที่สองหนุ่มแอบซื้อไว้เพื่อว่ากะจะชิ่งทีมเชียร์เมื่อสองหนุ่มได้แอมสาวสมใจทำให้สาวๆนั้นผิดหวังในตัวสองหนุ่มเป็นอย่างมากแถมไอริกมันยังแอบเอาไดอารี่ของหนุ่มนิกมาอ่านหนุ่มนิกที่แอบเขียนบทกลอนแสดงความคลั่งไคล้ที่มีต่อครูสาวเดียวล่าคารี่ได้รู้ดังนั้นจึงไล่สองหนุ่มนั้นกลับไปแต่ดูเหมือนครูสาวเดียวล่าจะพ่ายแพ้ต่อบทกลอนสุดโรแมนติกของหนุ่มนิกซะแล้วสองหนุ่มจำใจที่จะจากค่ายฝึกเชียร์ลีดเดอร์มาพวกเขากลับไปงานปาร์ตี้กับพวกนักกีฬาฟุตบอลทางด้านทีมไทเกอร์เมื่อไม่มีหนุ่มๆทั้งสองคนก็ดูเหมือนทุกอย่างจะผิดระบบไปหมดทางด้านสองหนุ่มนิกกับชอที่เคยสนุกกับงานปาร์ตี้กลับรู้สึกว่าทำไมตอนนี้พวกเขาไม่อินแล้ววันรุ่งขึ้นไอ้นิกก็รู้สึกเป็นห่วงว่าทีมเชียร์จะเป็นยังไงบ้างไอชอได้ยินดังนั้นจึงตัดสินใจชวนไอ้นิกกลับไปทั้งคู่ก็มาขอโทษและง้อคารี่สาวๆคนอื่นก็ช่วยพูดบอกว่าทีมต้องการพวกเขาเพราะว่าปีนี้พวกเธอไม่อยากได้ที่โหล่อีกแล้วคารี่จึงยอมให้หนุ่มๆกลับเข้ามาร่วมทีมและแล้วก็มาถึงวันงานแข่งขันไอ้โค้ชคิดเห็นทั้งสองคนก็บอกว่าใครให้แกกลับมาแต่คารี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะโค้ชฉันอนุญาตแล้วทางด้านครูสาวเดียวล่าก็มองไอ้หนุ่มนิกตาเป็นมันและบอกมันว่าคืนนี้หลังแข่งให้แอบมาเจอฉันชอนได้ทำการตัดชุดเชียร์ใหม่ให้ทุกๆคนในทีมแทนคำขอโทษที่เขาทำผิดไป และแล้วการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้น ทีมเต็งหนึ่งแชมป์เก่าอย่างแพนเตอร์ก็ออกลีลาวาดลวดลายอย่างพร้อมเพรียง เป็นที่ประทับใจของเหล่ากรรมการ และพวกมันก็ยังไม่ลืมที่จะมาดูถูกทีมของคาลี่ จากนั้นก็ถึงเวลาที่ทีมไทเกอร์จะออกไปวาดลวดลาย แต่ที่สองหนุ่มไม่รู้นั่นก็คือมีการถ่ายทอดสดด้วย สมาชิกทีมฟุตบอลของเขาก็ได้บังเอิญดูทีมเชียร์อยู่ด้วย และก็รวมถึงโค้ชทีมฟุตบอลของพวกเขาด้วย ทีมไทเกอร์แสดงพัฒนาการอย่างก้าวกระโดด แต่แล้วตอนนั้นเองขณะที่คาลี่นั้นต่อตัว เธอมองไปก็ต้องเห็นภาพบาดตาบาดใจ นั่นก็คือไอ้หนุ่มริกแฟนหนุ่มของเธอกำลังเล่นชู้อยู่กับไอ้เกวนเน็ตทีมแพนเตอร์ทำให้เธอเกิดเสียสมาธิ ชอเห็นดังนั้นจึงรีบเรียกสติคารี่เพื่อที่จะคว้าชัยชนะมา ชอได้บอกให้คารี่นั้นใช้ท่าน้ำพุเมืองทอย คารี่นั้นไม่เชื่อว่าเธอนั้นจะทำได้ แต่ชอก็บอกให้เธอนั้นมั่นใจในตัวเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะรับเธอเอง สุดท้ายทีมไทเกอร์ก็โชว์ท่าสุดหินทำให้ผู้ชมและกรรมการถึงกับอ้าปากค้าง แต่จังหวะสุดท้ายที่ชอต้องตีลังกาหลัง เขากลับพลาดและตกลงไปในน้ำชอสลบไปตื่นขึ้นมาการแข่งขันก็จบลงแล้ว คารี่บอกเขาว่าถึงแม้เราจะไม่ได้แชมป์แต่เราก็ได้อันดับ 19 ดีขึ้นกว่าปีก่อนมากสองคนมองตากันสุดท้ายคารี่ก็จูบเขาเป็นรางวัลตอนนั้นเอริกก็เดินมาถามมึงจูบแฟนกูทำไมวะ คารี่ก็ออกตัวแทนชอ บอกว่าแกไม่ใช่แฟนฉันอีกต่อไปแล้ว ฉันทิ้งแกแล้วอย่าอีขี้อวดจอมเจ้าชู้ไอริกโมโหกำลังง้างหมัดจะต่อยชอ แต่นิกเพื่อนรักก็เข้ามารับหมัดแทนซะนี่ สุดท้ายไอริกก็โดนเพื่อนๆของนิกรุมกระทืบ ทีมอีแพนเตอร์ก็เดินมาเยาะเย้ยทีมไทเกอร์ ปากดีนักก็เลยโดนซัดปากเขาให้ โดนซัดไปทีนึงก็หงอกูนึกว่าแน่ สุดท้ายชอกับคาร่าก็ได้เป็นแฟนกัน และคืนนั้นนิกก็ได้มานัดพบกับเดียวร่า แต่โชคร้ายที่โค้ชคิดผัวเธอมาเจอซะก่อนก็เลยอดแอม และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Fire Up สนุกถูกใจสไตล์หนังวัยรุ่นอเมริกันสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Fire Up ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2009 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.1 คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไปเพียง 24%ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกาเนกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าดัดดัดดมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา